สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ ยามแลง ยามแลง ล่องรถแล่นรอบประเทศนอร์เวย์ค่ะพี่น้อง ยังบ่ทันถึงที่พักอยู่ค่ะ ยังบ่ทันถึงที่พักอยู่ มาได้ 10 กว่าชั่วโมงแล้วค่ะพี่น้อง ออกจากบ้านตั้งแต่ 9 โมงจ้า มื้อเช้านี่ ตอนนี้สิ 6 โมงแลงแล้ว ยังบ่ได้ฮอดไสมาไสอยู่เนาะ ยังบ่ได้ฮอดที่พักอยู่ คันมาก็อยากมาอยู่ดอกค่ะพี่น้อง ว่าเพิ่นขับจากสวีเดนมาฮอดนอร์เวย์บ่ไกลดอก 4 ชั่วโมงก็ฮอด แต่ว่าคันมาฮอดหม่องอันพ้อหม่องพบกันกับน้องสาวเพิ่นมันไกลแหมค่ะพี่น้อง น้องสาวเพิ่นผู้หนึ่งก็อยู่ไกล อยู่ตรงกลาง อยู่อันนี้พุ้น อเดดอกมัด ว่าเฮตาไอ ว่าเฮตาดูเห็นนะ
Hvor?
ว่าเฮตาหุ่นในบู
Ålesund.
ฮะ
Ålesund.
โอละซุน
Ålesund.
น้องสาวเพิ่นผู้กลางผู้เป็นครูนั่นอยู่โอละซุน อันผู้ร่างเน้นอยู่นี่เพิ่นอยู่อัน ว่าเฮโอวิก ว่าเฮตแลนวิก
Ragnhild?
เออ
Hun bor Vestby.
เวสบี
Vestby.
เวสบี
Den er jo
เนี่ยละอุสโล อยู่ใกล้ๆอันออสโล ผู้ติดพ่อใหญ่นี่ ผู้น้องสาวเพิ่นผู้น้อยล่าสุด ผู้ปีเดียวกันกับยายจ๋านี่ ไออันนี้ว่าเฮตเตอร์เห็นนะ ผู้สด
Saltstraumen.
ฮะ
Saltstraumen.
ซานสเตอร์เมน ซานสเตอร์เมน
Saltstraumen.
เพิ่นน่ะอยู่ทางเหนือสุดไป
Det er langt, langt etter Sverige også.
อีก เออ อยู่ทางเหนือสุดไปอีกค่ะพี่น้อง อันบ่ได้มาผู้นั้น ผู้นั้นเพิ่นเป็นเบาหวาน แล้วเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดงาน เพิ่นเป็นคนตกงานมาตลอด มีแต่แฟนเพิ่นเฮ็ดงานผู้เดียวค่ะพี่น้อง เพิ่นก็เลยก็มาพ้อกันหลายๆเที่ย เพิ่นก็มาพ้อกันแค่สองเที่ย ผู้นั้น ลูกเพิ่นก็อันมีผู้หญิงสองคนแบบ ก็อย่าว่าเถาะลูกอยู่นี่ เขาเจ้าก็ใหญ่ไผใหญ่มัน เขาเจ้าก็เฮ็ดไผเฮ็ดมันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าอันบ่ อันสิพูดว่าสิให้ลูกซอย คือบ้านเฮาเมืองไทยเฮาน่ะบ่ได้ดอกค่ะ เพราะว่าเขาเจ้ามันเป็นตัวไผตัวมัน 18 ปีแล้วเขาเจ้าก็ไปเป็นเอกเทศของเขาเจ้าโลด อยู่นี่บ่คือบ้านเฮา บ่มีว่าลูกซอยพ่อ พ่อแม่ซอยลูก บ่แม่น อันพ่อแม่เป็นอีหยังนั่น บ่แม่นว่านี่เขาเจ้าเด้ เขาเจ้าเลี้ยงมาจั่งซั้น เวลาพ่อแม่บ่สำบายเขาเจ้าก็คือ ไปอยู่กับหมอแหมคันฮอดเวลาก็คือหมอจะโทรบอกเท่านั้นว่าพ่อเจ้าแม่เจ้า อันบ่อยู่แล้วเด้อจั่งซี้ จั่งค่อยไปเด้อค่ะพี่น้องบอกตรงๆว่าบางเทื่อย่าจ๋าอันเห็นเขาเจ้าแล้วเฮาเคยอยู่บ้านเฮาเฮาบ่มีความอบอุ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เห็นเขาเจ้าผู้ลางคนก็โอ้ยอันผู้เฒ่าเห็นคนไทยเฮาเฮาให้นิดให้หน่อย อัน เฮาให้ผักให้มีเฮาให้อันผักหอมให้สะระแหน่ให้อันนี้เขาเจ้าดีใจว่าซั้นพี่น้อง เขาเจ้าว่าโอ้ยเธอคือดีแท้เธอคือสะแนนแท้เขาเจ้าว่า นี่บัดนี้สวยงามเด้อค่ะพี่น้อง เอาให้เบิ่งตามรอบๆนี่ก่อนเนาะพู้นน่ะ มาเบิ่งวิวบ้านเขาเจ้าเขาเจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดข้าวเฮ็ดข้าวสาลีเด้อค่ะพี่น้องพู้นน่ะ สวยงามเฮ็ด นี่ข้าวสาลีข้าวเฮ็ดขนมปัง บัดนี้พ่อใหญ่สิพาโค้งไปไสบัดนี้ อ้าวข้ามบัดนี้ข้ามน้ำบัดนี้พี่น้อง ข้ามน้ำไปฝั่งทางนั้นบัดนี้ ข้ามร่องภูไปฝั่งทางนั้นบัดนี้ <laughs> นี่ล่ะ นี่ข้ามแล้วข้ามร่องภูแล้วมาฝั่งนี้แล้วบัดนี้ <laughs> ล่ะพี่น้องเบิ่งเบิ่งยายจ๋าสิได้อันถ่ายคลิป มันสิอันได้ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งไปหลายปานใด ยายจ๋าก็คิดว่าสิไปคันไปฮอดที่พักก็กะว่าสิไปเอาคลิปเอาลงเอาลงลงไว้ มื้ออื่นสิได้ถ่ายอันใหม่มาให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ เอาบรรยากาศบ้านเมืองเพิ่นค่ะพี่น้องมาให้เบิ่ง ถึงสิจั่งใดก็ถ่ายก็ถ่ายเอาตอนขับรถ ก็บ่มีสาระก็บ่เป็นหยังดอกค่ะพี่น้องพาพี่พาน้องมาเที่ยวเบิ่ง ประเทศเขาเจ้าว่าเขาเจ้าเฮ็ดหยังเขาเจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่เขาเจ้าเฮ็ดอิหยังก็สิได้มาเบิ่งนำกันเนาะ อันพุ่นอยู่ฝั่งนั่นค่ะพี่น้อง พุ่นอยู่ฝั่งพุ่นปิฝั่งหันพวกยายจ๋าแล่นอยู่ฝั่งทางนั้น อยู่ฝั่งโน้นฝั่งทางพุ่น บัดนี้ข้ามมาฝั่งทางนี้ นี่ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ภาพบ่ชัดเจนแหน่ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ เดี๋ยวเอากล้องขึ้นอีกจักหน่อยก่อนมันเห็นหน้ารถ ถ้ามันลายตาแหน่ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง <laughs> แล่นตามร่องภูตามโค้งตามโคดตามโง่อีหลีค่ะพี่น้อง เออ ดมเยอะแล้วแฟดิสนุ้ย
Ja.
ตั้งแต่กี้พวกย่าจ๋ามาเขาเจ้ายังเฮ็ดอยู่ค่ะพี่น้อง ตอนมาตอนนี้เขาเจ้าเฮ็ดแล้วแล้ว นี่อุโมงค์ตัวนี้ ว่าสวีเดนมีเขาหลายก็มีหลายก็ยังบ่ได้อันส่ำนอร์เวย์เด้ค่ะพี่น้อง นอร์เวย์เขาเจ้าแล่นตามร่องภูร่องเขาคักๆเลยค่ะ เออ มันอันสิดังแหน่จักหน่อยเด้อค่ะ อันเพราะว่ามันอยู่ใต้อุโมงค์ เสียงรถสิดังค่ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆ อันนี้เหลืออีก9 นาทีกับไอ้18 นาฬิกาค่ะพี่น้องกับ6 โมงแลง ค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆยาจ๋าสิมาพามาล่อง มาเที่ยวมาสเปนเตอร์มานั่งรถอันตามร่องภูค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญเด้อ ขอให้เฮงๆปังๆ คิดสิ่งใดขอให้ได้สมปรารถนา ขอบคุณค่ะ